Baby bus.
ยินดีต้อนรับสู่สนามบินของแพนด้าน้อย พวกเราอาจจะหลงทางกันได้ง่ายเลยนะ เพราะฉะนั้นไปสอบถามรายละเอียดที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เถอะ ขอบคุณ ขอบคุณ เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวบินกำลังจะออกเดินทางในไม่ช้านี้ ขอให้ท่านผู้โดยสารนำสัมภาระทั้งหมดไปที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ สวัสดี คุณช่วยพาฉันไปยังจุดเช็คอินได้ไหม สวัสดีครับ ขอดูบัตรประชาชนของคุณได้ไหมครับ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลการเดินทางของคุณ นี่คือบัตรประชาชนและ boarding pass ของคุณ ให้คุณพกติดตัวไว้นะครับ ขอบคุณ เรียนนักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดทราบ กรุณาอย่าลืมเก็บสัมภาระของท่าน และรายงานกระเป๋าที่ไม่มีเจ้าของต่อเจ้าหน้าที่ของสนามบิน ความปลอดภัยของท่านคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุด เราต้องผ่านระบบรักษาความปลอดภัยก่อนขึ้นเครื่องบิน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถนำของที่เป็นอันตรายขึ้นไปได้นะ กรุณาวางสิ่งของส่วนตัวลงในตะกร้าด้วยค่ะ ห้ามนำสิ่งของเหล่านี้ขึ้นเครื่องบินนะคะ กรุณาเอาออกด้วยค่ะ กระเป๋าเดินทางไม่เป็นระเบียบนิดหน่อย มาจัดให้เป็นระเบียบกันเถอะ ยินดีต้อนรับสู่สนามบินแพนด้าน้อย กรุณาเดินทางไปที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องของเที่ยวบินของท่านทันที และทางเราขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ และเพลิดเพลินกับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ เราต้องแสดงพาสปอร์ตที่เคาน์เตอร์ศุลกากร ก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ สวัสดี ขอพาสปอร์ตด้วย รบกวนเก็บพาสปอร์ตของคุณด้วย ขอบคุณ สวัสดี ขอพาสปอร์ตด้วย รบกวนเก็บพาสปอร์ตของคุณด้วย ขอบคุณ เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เครื่องบินกำลังจะออกเดินทาง กรุณานำสัมภาระทั้งหมดไป และเตรียม boarding pass ของท่านไว้ด้วย ทางเราขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ และเพลิดเพลินกับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินของ Baby Bus ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินไปกับเที่ยวบินนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง กรุณาจัดเก้าอี้ของท่านในลักษณะที่ตั้งตรงด้วยค่ะ ตรงด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง กรุณาล็อกโต๊ะหน้าที่นั่งของท่านให้เข้าที่ด้วยค่ะ บินกำลังจะบินขึ้นในไม่ช้า กรุณานั่งประจำที่ และคาดเข็มขัดนิรภัยของแต่ละท่านด้วยค่ะ เครื่องบินอยู่ในระดับความสูงที่ต้องการแล้ว เราจะเริ่มให้บริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีในระยะเวลาอันใกล้นี้ โปรดทราบ ห้องโดยสารได้สูญเสียระดับแรงดันแล้ว สวมหน้ากากออกซิเจนอย่างรวดเร็วและนั่งอยู่กับที่ เครื่องบินออกจากพายุได้อย่างปลอดภัย และกำลังจะถึงจุดหมายปลายทางในไม่ช้า นั่งชัตเทิลบัสไปที่อาคารผู้โดยสารกันเถอะ ขอบคุณ เรียนนักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดทราบ เมื่อท่านเดินทางมาถึงสนามบิน กรุณาไปที่สายพานลำเลียง เพื่อรับกระเป๋าสัมภาระของท่าน ฉันได้กระเป๋าเดินทางของฉันแล้ว ขอบคุณ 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 ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ เมื่อท่านเดินทางมาถึงสนามบินแพนด้าน้อยแล้ว ขอให้ท่านแน่ใจว่าได้หยิบสัมภาระของท่านมาทุกใบแล้ว และขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำด้านความปลอดภัยทุกขั้นตอน สวัสดี กรุณาวางสิ่งของของคุณไว้บนเคาน์เตอร์ด้วยครับ สวัสดี ทั้งหมด 45 ดอลลาร์ ขอบคุณครับ แล้วมาพบกันใหม่ ผู้โดยสารท่านใดที่ไม่พบสัมภาระของท่าน ให้ติดต่อได้ที่ฝ่ายบริการสิ่งของสูญหายเพื่อเรียกค่าชดเชย ไปหาสิ่งของที่หายกันเถอะ ขอบคุณ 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 ขอขอบพระคุณที่ท่านได้เลือกสนามบินแพนด้าน้อยในวันหยุดพักผ่อนของท่าน ทางเราขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ